โอ้สลอทั้งหลายวันนี้ ผมนั้นจะมารีวิว และสอนวิธีทำลูฟี่พร้อมกับซูเปอร์เทนเงนใช่แล้วสองพลังในอีเวนต์ใหม่คริสต์มาสตอนแรกกูจะตัดใจแล้ว แต่มันได้พอดี ฉะนั้นก็ไปกันเถอะสุดหล่อเราจะเริ่มจากซูเปอร์ท็อปป้าเทนกิ้งหรือเทนเงนก่อนแล้วกันเนาะให้เราตามล่าหาดาบที่มีชื่อว่า มันชื่อว่าอะไรล่ะเนี่ยซูเปอร์ท็อปป้าเทนกิ้งซึ่งจะ drop จากในดันนี้ มัน drop ง่าย ข้อเสียมีอย่างเดียวนั่นก็คือ เลือดมอนมันเยอะ ฉะนั้นแนะนำไว้หาตี้ไปลงด้วยจะดีกว่าสำหรับผมนะ โซโล่ได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาล่ะพอเราหาดาบมันมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาตรงนี้ครับผม ให้เราทำการมีหนึ่งซูเปอร์เทนเกน scroll หนึ่งอัน และสิบซูเปอร์ท็อปป้าเทนกิ้ง shard อีก สิบ อัน เพื่อจะได้ awake ไอ้ดาบนี้ และกลายร่างเป็นร่างซูเปอร์ที่แม่งโคตรแอคเลย บินก็บินช้า เยี่ยมไปเลยแต่ damage มันแรง เอาง่ายๆคือดาบมันเหมือนมโหรากาที่ไม่สามารถใช้อย่างอื่นได้นอกจากตัวดาบมันอย่างเดียวเนาะ อันนี้ก็สำหรับใครที่จะใช้ก็บอกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเนี่ยถ้าสมมติกดปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นหมัด มันจะกลับร่างทันที ก็แนะนำถ้าสมมติอยากใช้เป็นสายอื่น เช่นสายผลเนี่ย จะแนะนำเป็นดาบแอสตาจะดีกว่า buff คล้ายๆกัน เออ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวรีวิวอันนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า ไอ้ท็อปป้ายเสร็จก่อน เอาละเราจะไปลองลุยกันเลย stat ตอนนี้ครับผม damage ดาบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เนาะ ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นเทนเกน เออ ก็หาไม่ได้แล้วในตอนนี้เนาะ ก็สู้ๆแล้วกันนะ ตอนนี้ก็แนะนำริมารุไปก่อน อืม ไป ไปกันเถอะ เอาละเรามาแล้วให้เรากด buff ของ Cosmic Form และอันนี้ก่อน Instinct Ego และ buff ของโอ้ยก่อน และเปิด Super เทนเยนมาครับผม อ่า รอสักครู่ให้มันไอ้นี่เสร็จก่อน เสร็จแล้วเรากด Ready ไปเลย เราจะมาดู skill กันว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว skill E ครับผม Universal Spiral บึ้ม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว บึ้มอีกทีหนึ่ง เป็นการเตียรัวๆเนาะ โอเค ต่อไป skill Z ครับผม Infinity Big Bang บึ้ม Damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน เฮ้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน พูดผิด ค่อนข้างโอเค ส่วนใหญ่จะเป็น skill ตีรัวเนาะ ก็ถือว่าดีไหมก็ดีแหละ อืม ต่อไปสกอปผุย ต่อไปครับผม skill X Super Black Hole ปิ้ว อู้ อันนี้ อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้าน เกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วนะเมื่อกี้ ต่อไป skill C Galactic Life อันนี้เหมือนอาณาเขตของเอ่อโกโจ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน และ skill สุดท้ายผม Super Giga Drill ว้าว บึ้ม หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน รวมๆทุก skill อ่ะ จะอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่นหกหมื่น ล้านไหม ใช่ไหม ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านประมาณนี้ ถามว่าดีไหมสำหรับสายดาบ ก็ดีไหมดีนะ เออ ผู้เล่นใหม่ก็หาได้ ผู้เล่นเก่าก็หาดี อืม ก็แนะนำได้อยู่ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำให้หาตี้ลงจะดีกว่า ได้ สิบ สกอร์อีก ตอนนี้คูณสี่ drop ก็รีบๆเล่นแล้วกันนะสลอ ลาก่อน ผล อัลต้า บอกเขาบอกให้เรียก เอ็ม ยู ไอ แต่กูจะเรียกว่ามุย เอาละ reset ได้ มันจากเราไปแล้ว และยินดีต้อนรับ คนที่แข็งแกร่งในอัปเดตนี้ ลูฟี่งำเอออร่อยเลย เกียร์ไฟต์แล้วกูก็ต้องเดินกลับสินะ โอเค ไป <laughs> เดินกลับครับผม ไป เอาละมาถึงทีเด็ดของเรากันมั่งแล้ว แต่กูใส่ชุดแป๊บหนึ่งไม่มีอะไรมาก ทีเด็ดของเราผม ลูฟี่เกียร์ห้า อันนี้น่าจะพูดยาวๆนิดนึงเนาะ แต่ตอนเนี้ยหาชุดใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละเรียบร้อยแล้ว ใส่ชุดเรียบร้อยแล้วมาอัพ stat กันเถอะ Devil Fruit หมัด และที่เหลือ สี่เก้าเก้า ให้ดาบ ที่เหลือก็ให้เลือด ปึ้ง และเปลี่ยนดาบผมเพราะดาบ อ่า ดาบของไออันนี้มันไม่สามารถใช้สายผลได้เนาะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแอสตา อยู่ไหนวะ Devil Union Asta ปึ้ง โอเค เราจะมาลองดูเอ่อยังไม่ได้อีโวล่างแป๊บนึง <laughs> ยังไม่ได้อีโวล่างรอสักครู่ ขอดูร่างหน่อย ร่างมันจะสวยแค่ไหนกันเชียว อ่า เกียร์ Instinct มันเป็นการ <laughs> ก็ก็ดูเท่ดีนะ <laughs> เออ ก็ดูเท่ดีแหละ โอเค ก็ วิ่งเร็วกระโดดสูง อืม ก็ถือว่าโอเคตามต้นตำรับเนาะ สวยไหม สวย แต่หน้าแม่งแม่งไม่ให้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวลองไปดูในดันเลยดีกว่า ดันซุปเปอร์ท็อปป้าเทงกิ้งเนี่ยเหมือนเดิมเลย กายล่าง กายล่าง และกายล่าง พึบไป แค่เห็นกูว่าเกินหมื่นล้านแน่นอน เพราะถ้าไม่เกินกูร้องไห้เหมือนกัน ไอ้เหี้ยถ้าไม่เกินกูร้องไห้เหมือนกันนะ บึ้มไป มา มีอยู่ห้า skill ใช่ไหมเออห้า skill ไม่รวม skill กายล่างเนาะ skill E Supreme ฮาไค แปดร้อยสามสิบสี่ล้าน เฮ้แปดพันสามร้อยสี่สิบล้าน ค่อนข้าง cooldown เร็ว แต่แค่แปดพันล้านเองอะ skill Z Gigant Blast บึ้ม แปดพันล้าน skill X Spirit คามินาริ คามินาริบึ้ม หนึ่งหมื่นล้าน อ่ะ skill C เริ่มสวย skill ultimate skill T ultimate โกมูฮามิฮามิฮ่า หมื่นล้าน ข้อดีคือ cooldown เร็ว อืม แต่ถามว่ามันดีไหมเหรอ กูรู้สึกว่ามโหรากายังดีกว่านิดหน่อย แต่มโหรากามันไม่สามารถทำแบบนี้ได้เนาะ ถ้า เรื่อง damage กูให้ เจ็ดเต็มสิบ มันยังไม่หวือหวา เออ มันยังไม่หวือหวาสำหรับเกียร์ห้าลูฟี่ แต่ถ้าหวือหวาไปมันก็ไม่ดี คือดาบที่มันหายากน้อยกว่ายา damage มันยังนัดละหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้าน แต่อันนี้มันมากสุดแปดพันล้านแปดพันล้าน แล้วค่อยหมื่นล้านหมื่นล้าน มันทำให้รู้สึกว่า น้อยกว่าดาบเทนเงินอ่ะ เออ ฉะนั้น ก็แล้วแต่คนจะพิจารณาจารณา แล้วกันนะครับผม เพราะว่า กูหามานานกูเลยให้มันคะแนนต่ำนิดนึง หามานานประมาณวันเศษๆเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ มันเหมือนดูจบเร็ว ใช่แล้วมันจบเร็วมาก เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรา จะแจกผลปีศาจสักผลหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอคนที่อยู่ใน Discord กูเอง หาคนเข้าดิสด้วยในตัวไม่มีอะไรมาก ใครที่อยู่ในดิสครับผม ทักส่วนตัวกูมา กูให้เลย ขอคนแรกพอจบไปแล้วเจอกัน